เรายังอยู่นะครับกับการนะครับฝึกนะครับ strumming chord นะครับในการในการเล่นนะครับลักษณะแบบนี้นะ อย่างนี้เนาะอ่าทีนี้นะครับเรามาฝึกช้าๆนะครับบนทางเรียนคอร์ดที่ครูตัวกำหนดให้ครับวันนี้จะเป็นคอร์ด F sharp เนาะ อ่า D sharp minor นะครับอ่า G sharp minor แล้วก็ C sharp ฟังไม่ผิดเนาะนะครับเป็นทางเดินคอร์ดที่มีลักษณะการเล่นที่เป็นลักษณะทางอ่า สองทาง F sharp แล้วก็ D sharp minor ก็คือจาก D minor ลดลงมานิดนึง แล้วก็ G sharp minor แล้วก็ C sharp ครับ นะครับอ่าทีนี้พอได้แล้วนะครับตัวแนะนำให้ฝึกกับ tempo นะครับที่เป็น metronome นะ one two three four one two three four อ่านะครับคอร์ดไหนที่ไม่ชัดนะครับหรือว่าคอร์ดไหนที่ยังเรายังกดไม่ได้เช่นคอร์ด B ที่เป็นคอร์ดในครับแล้วก็ลงคอร์ดมา B นะครับ C sharp นะมันมีสองที่เนาะ C sharp ตัวนี้กับ C sharp นะครับ แล้วก็ลงไป นะครับหรือจะใช้ฟอร์มนี้ก็ได้นะฟอร์มตัวนี้ แล้วก็ D sharp minor แล้วก็ F G sharp แล้วก็ลง B C sharp แล้วก็กลับมา E flat อ่า F sharp ครับ D sharp minor อีกนะครับ แล้วก็สุดท้าย C sharp นะครับอ่า โอเคนะครับ ทีนี้มาดู เราลองไปนะครับเราอัดไปเนาะ one two three four one two three four คนละสองกันนะครับ Four.
อ่าก็จะได้ยินสิ่งที่อ่านมานะครับ ลองซ้อมกันนะครับ อ่า อ่าคุณตัวรู้สึกว่าเนี่ยฟังฟังไหมนะครับ คุณตัวรู้สึกว่ามันจะไม่กระชับเท่าไหร่นะครับมันฟังเมโทรนอมมันยังเพี้ยนๆอยู่ อ่าคุณตัวก็อ่านใหม่ครับ one two three four อ่าฟังดูครับ อ่า อันนี้เคลียร์ขึ้นนะครับ กลับมา นะครับลักษณะที่เป็นลักษณะอย่างนี้แล้วก็พยายาม พยายามฝึกเนาะ พยายามฝึกแล้วก็ทำเข้าใจนะครับแล้วก็ฝึกอยู่สม่ำเสมอนะครับบนทางเดินคอร์ดที่เรานะครับได้ตั้งขึ้นมาแล้วก็พยายามมันมีอีกหลายแบบรูปแบบเนาะนะครับเราอาจจะเอาไปฝึกกับเพลงเพลงอื่นก็ได้อย่างเพลงเรเก้สกาอย่างเงี้ย นะครับเพลงที่อยู่ในจังหวะแบบนี้มันก็สามารถเอาไปแปรรูปทำอย่างอื่นได้นะครับสำหรับคลิปนี้พีนี้เอาไว้เพียงแค่นี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าทางก่อนนะครับ